พ้นโทษมาล่าสุดเนี่ยคือรอบล่าสุดจนถึงวันนี้กี่เดือนกี่ปีละ
ตอนนี้ก็เท่ากับ1ปีกับจะ2เดือนแล้วครับพ้นโทษออกมาเมื่อวันที่9กันยายน2567อภัยโทษชุดแรก
เป็นอะไรกับตั้มเฉยเราเนี่ย
เคยมีโอกาสได้เจอกับพี่เฉยที่วัยหนุ่มกลางจังหวัดปทุมธานี
แล้วทำไมพี่ไม่เคยเห็นเลยตลอดระยะเวลา1ปีอ่ะ1ปีเต็มๆเนี่ยคือพี่ไม่เคยเห็นบอลไม่เคยเห็นบอมเลย
พอผมพ้นโทษออกมาปุ๊บก็ดำรงชีพด้วยตัวเองอยากจะพึ่งพาตัวเองก็เลยมีโอกาสเจอกับรุ่นพี่คนหนึ่งเขาก็เลยเห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนมีทักษะด้านการพูดก็เลยแนะให้ไปทำงานเป็นนายประกัน หลังจากนั้นทำงานได้ประมาณ2เดือนก็เกิดเหตุวันนั้นเนี่ยมีลูกค้าผมเนี่ยประสบอุบัติเหตุแถวอินทามระผมก็เลยต้องพาลูกค้าเนี่ยไปแจ้งความพอไปถึงสน.ปุ๊บคราวนี้มีเคสของทางบริษัทเขาติดต่อมาว่าใบเคลมในการทำงานเนี่ยมันหายช่วยไปเอาใบเคลมให้หน่อยคือใบเคลมถ้ามันหายเนี่ยเราสามารถไปแจ้งความที่สน.ได้เลยผมก็เลยถืออาสาว่าเราอยู่ณตรงนี้แล้วเนี่ยสน.ก็เลยเข้าไปแจ้งความเลยพอยื่นบัตรไปปุ๊บตำรวจเนี่ยมีท่าทีแปลกๆคือมองหน้ากันแล้วก็บอกไอ้หนุ่มบัตรประชาชนเราเนี่ยมันมีปัญหานะปริ้นข้อมูลไม่ได้
ครับ
แต่ผมเนี่ยเอะใจแล้วว่าเราคนเคยติดคุกมาก่อนมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
เกี่ยวกับประวัติเรา
เราใช่ครับผมก็เลยบอก
ที่มันไม่ ดีในอดีต
กับตำรวจไปว่านะครับถ้ามีอะไรคุยกับผมตรงๆนะครับไม่ต้องอ้อมค้อมผมเคยติดคุกมาเขาบอกทางงานขึ้นห้องสืบ
แต่ก็สู้ต่อ
สู้ต่อครับ
ไปทำอะไรต่อ
เป็นไรเดอร์ เหมือนจะตอบโจทย์โอเคอิสระได้อยู่เองคราวนี้พอผมได้มีทักษะได้ภาษาอังกฤษออกมาพอเรา speak ได้เนี่ยปุ๊บฝรั่งเขาก็มีความต้องการบางอย่างที่บางทีอาจต้องคุยแบบกันเอง พอผมสามารถตอบโจทย์พาไปได้ไปเที่ยวนะก็มีทิปให้คราวนี้ผู้ที่ต้องการมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆผมจะถามว่าเวลาคุณมาเที่ยวเนี่ยคุณต้องการที่แบบ local ไหมคำว่า local ก็คือท้องถิ่น วิธีการนี้คือผมไปหารายได้นอกรอบแต่ในความเป็นจริงในข้อกฎหมายเนี่ยคือผมทำผิดผมก็เลยยอมพูดตรงพี่ผมยอมแพ้ถอดจากอาชีพนี้
ยอมแพ้จากไรเดอร์นี่แหละคือต้นสายปลายเหตุที่ทำให้พี่มาเจอบอม
ใช่ครับ
อ่ะมาเจอวันนี้แล้วนะครับผมก็อันนั้นคือจุดเริ่มต้นในการที่ใช้ชีวิตในณปัจจุบันจนเรามาเจอกันนะตอนนี้
ใช่ครับ หลังจากพ้นโทษออกมา ใช่ครับ
นะครับผมบอกว่า EP นี้นะครับนะอยากให้ฟังนะเพราะว่าในการที่เขาเคยแหกเรือน
โรงพักสน.
เคยแหกโรงพักสน.ซึ่งตอนนั้นออกข่าวไว้
ใช่ ออกข่าวตอนจับเป็นคดียาแต่ตอนหลบหนีเนี่ย 60ครับ
ปี 60ใช่ไหม